ประปานะคะ น้ำประปาวิเศษชัยชาญ น้ำประปาดื่มได้ สีอย่างนี้ใครจะกล้าดื่มไหมคะ โอ้โห เมื่อกี้จะซักผ้า แล้วผ้าเสื้อสีขาวทั้งนั้นเลย ดูสิคะ สีน้ำขนาดนี้ เห็นไหมคะ กินได้ไหมคะเนี่ยน้ำประปา ดูน้ำไหลมาสิคะเนี่ย สีอย่างนี้ซักผ้าขาวได้ไหมคะเนี่ย ตายกันพอดี